เฮ้ย zombie มีความเป็น zombie มีความเป็น zombie Train to Busan มันสร้างอิทธิพลต่อเกาหลีเกินไปไหม ไม่นะ ร้องไห้แล้วนะ 안녕 친구들 nusyeon นะฮะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำการ reaction กันนั่นเองนะครับ ก็วงที่เราจะมา reaction เนี่ยเป็นวงที่เฮ้ยเราให้เขาเป็นวงบอยแบนด์ที่เราชื่นชอบในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะฮะทุกคนนั่นก็คือวง Golden Child นั่นเองเย่ เขาก็ได้ comeback แล้วนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่า Burn It ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมา reaction กัน สิ่งที่เราคาดหวัง อันนี้คือขอพูดก่อนว่าเราคาดหวังก็คือการ high note ของ high note high note คืออะไร การ high note ของ main ร้องวง นี้นะทุกคนจะบอกว่า main ร้องวงเนี้ยคือแบบเป็น main ร้องที่เรา สามารถพูดได้ว่าเออเนี่ยคือ main ร้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเป็นคนที่แบบใช่แกคือ main ร้องที่คือ main ร้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะจ๊ะทุกคนเราเราเออ ตื่นเต้นเฮ้ยตื่นเต้นจะบอกว่าเรายังจำชื่อ member ทุกคนไม่ได้นะคะทุกคนเอออาจจะมีความแบบอองอองมั่งแบบเอ้ยคนนี้ใครนะอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราจำเราจำหน้าเขาได้แต่ว่าเราจำชื่อเขาไม่ได้อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าที่เราแบบจำได้หลักๆก็คือ main ของเรานั่นก็คือจูชานนะครับกับโบมินอะไรอย่างเงี้ยจำได้เนาะต้องต้องใช้เวลานึกนิดนึงอะไรอย่างงี้มาเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะฮะตอนนี้ก็เกือบจะแสนวิวแล้วนะเออฝากไปปั่นกันด้วยจะบอกว่าเป็นวงคุณภาพจริงๆนะฮะ มา เออ เออ ใครอ่ะ
안아줄게
อืม
안아줄게
อุ้ยเราอะก็เมนทันร้องเลยอ่ะ
너의 기억들을 모두 내가 가져갈게
เฮ้ยเฮ้ย
흐르는 너의 눈물이 다 마를 때까지
เฮ้ยฉันอยากเห็นท่าเต้นมากกว่านี้ เอ็ม วี มีความมีเนื้อเรื่องคือเออเฮ้ย
숨을 쉴 수 없 어
แปลกใจ
더는 참을 수가 없을 것 같아 나를 용서 해
อุ้ยมีความมีเนื้อเรื่อง
너를 향한 모든 날 카로운 시 선 들을 벗어날 수 있게
มีวอลการเกิดขึ้น คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ เราเรานึกไม่ทันอ่ะ
줄게
อันนี้คือ leader ของเรา
안아줄게
เมื่อกี้น้องแจฮยอนป้าหรือน้องแท็ก
너의
น่าจะน้องแจฮยอนไหม
내가
อุ้ยโบมินหล่อมากเฮ้ยโบมินหล่อมากเฮ้ย zombie มีความเป็น zombie มีความเป็น zombie เฮ้ย
We're in the fire, can you be fire? 너의 슬픔들을 태워 하얗게
คือขนลุก คือฉันแบบขนลุกกับเมนร้องวงนี้มากจริงๆแบบ เอออันนี้จังจุน จริงๆจังจุนหล่อมากนะแต่แบบเสียดายคือจังจุนตลกไปหน่อย <laughs> เฮ้ยหล่อนะจังจุนเพลงนี้หล่อมาก จังจุนผมดำคือ the best จริงๆวินาดงกาด วิมีความ zombie ว่ะ Train to Busan มันสร้างอิทธิพลต่อเกาหลีเกินไปไหมเป็นเชื่อมต่อจาก Kingdom หรือเปล่า หรือยังไง แกโบมินเหมือนตัวละครในแบบ ใน The Sims อ่ะอะจริงๆ เฮ้ยมีความ zombie เรื่องราวต่อ แก วิโนมันเนื้อเรื่องดีมาก อินมาก เฮ้ย อันนี้น้องแจฮยอน ใช่ไหมถ้าฉันผิดตรงไหนบอกฉันได้นะทุกคน โหหกนาที โอ้ยฉันชอบมากเลยมันมีความแบบเป็น เอ็ม วี ที่มีเนื้อเรื่องอ่ะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยขนลุก เฮ้ย อีเวน เอาด่าแล้ว
내 세상 속 어디에도 온기 하나 없네.
เฮ้ย
추억에 손을 내밀어봐도 내겐 닿을 수조차 없게 참 위태롭게도 계속해서 괴롭히고 또 상처 입네. 모습이라도 모순이라도 다 꿈이라도 I'm fine.
No more 걱정과 후회 묻어두고 keep rolling. 아픔과 상처 태워버려 burn it. 드리워진 슬픔도 더 타오르게 하얗게 내 안에 꽃 피울게 uh.
Costume ดีมากเลยอ่ะ My God เดี๋ยวก่อนนะ แก ตกใจตกใจ เฮ้ย อุ้ยขนลุกแบบขนลุกอย่างต่อเนื่องขนลุกไม่หยุดขนลุกแบบ ลุกลุกแล้วล้มไปแล้วแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ล้มลงไป อุ้ยโมมินอุ้ยโมมินหล่อมาก กลายเป็น zombie แล้วชอบ ร้องไห้แล้วนะ เอออันเด ร้องไห้จริง เหี้ย Oh my god เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทุกคนร้องไห้จริงดูดิ เดี๋ยวก่อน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  เดี๋ยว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  ทิชชู่อยู่ไหนก่อน ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ขอเช็ดน้ำตาก่อน ขอเช็ดน้ำตาก่อน เอ็ม วี มันดีมากมันดีมากมากมากคือแบบแค่เวลาแบบหกนาทีอะไอ้แค่หกนาทีอะแต่เนื้อเรื่องของแบบ เนื้อเรื่องของ เอ็ม วี มันมันมีความแบบสามารถจบได้ใน เอ็ม วี อะแต่เราไม่อยากให้มันจบใน เอ็ม วี เราอยากให้มันมีเนื้อเรื่องต่ออะไรเงี้ยแต่คือมันสามารถแบบรวบรัดภายในหกนาทีได้ซึ่งในหกนาทีเนี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเอ้ยหกนาทีนี้คือแบบเนื้อเรื่องทั้งหมดมันก็จะมีความเพลงบ้างมีอะไรบ้างแต่แบบแต่มันมีความเราเห็นแบบตั้งแต่สตาร์ทของเนื้อเรื่องขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบ จุดพีคจนค่อยๆลงมาอะไรเงี้ยทุกคนเป็นแบบเรายังรู้สึกว่ามันยังแบบจบแบบ ขาดขาดอยู่ไม่รู้ใครรู้สึกเหมือนเรามั้งไหมมันมีความเหมือนเหมือน เหมือนจะมีเนื้อเรื่องต่อยังไงก็ไม่รู้ว่าแต่แบบ เฮ้ยมันดีมากจริงๆอ่ะ เอ็ม วี มันมีความแค่หกนาทีใช่ป่ะมันก็เห็นเนื้อเรื่องที่แบบชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแกคือมันเป็นเนื้อเรื่องที่ดีมากแล้วมันก็เรามันมันทำให้เราเห็นได้หลายมุมอ่ะมันเห็นได้แบบเออว่าแบบมันมีมุมไหนบ้างเราอ่ะอินกับหนังซีรีส์ที่เป็นเกี่ยวกับ zombie มากๆแล้วแล้วเราจะเข้าใจว่าแบบเออมันจะเป็นยังไงเกิดขึ้นเนื้อเรื่องมันจะยังไงแล้วคือคือเรามองว่าถ้าหากว่ามันมีอย่างเงี้ยจริงๆในชีวิตจริงอ่ะเออมันก็จะมีแบบนี้ที่แบบเออคนในครอบครัวเอยหรือคนที่ฉันรักเอยหรือเพื่อนฉันเอยที่จะแบบจะต้องแบบโดน zombie กัดหรือจะกลายเป็น zombie อะไรอย่างเงี้ยคือเรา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 รู้สึกเราอินมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบคือเป็นการแบ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นการแบ่งเนื้อเรื่องที่ทำให้ทุกตัวละครน่ะดูชัดเจนคือถ้าอย่างแบบโหมไปที่โบมินคือพระเอกเลยอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็เด่นแค่โบมินใช่ไหมแต่ในเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นแค่โบมินที่เด่นอย่างเดียวนะอย่างน้องแจฮยอนอย่างเงี้ยทีมอื่นๆที่มี member คนอื่นอยู่เงี้ยมันคือมันมีความชัดเจนมันเป็นการแบ่งที่เราได้เห็นว่าทุกคนมันอยู่ในเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างแบบดีมากๆนะฮะทุกคนเฮ้ยอันนี้ขอชื่นชมมากๆเลยอ่ะคืออันนี้เหนือความคาดหมายมากจริงๆเพราะว่าเอ่อการทำ เอ็ม วี ที่จะทำเป็นเนื้อเรื่องแบบเนี้ย ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปไม่ใช่ <laughs> การที่จะทำ เอ็ม วี แล้วเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้คือเรารู้สึกว่าการใช้งบมันเยอะการใช้งบมันสูงเดี๋ยวนี้ เพลงเกาหลีหลายๆเพลงอ่ะจะไม่ค่อยมีการทำเนื้อเรื่องแบบนี้แล้วเออหมายถึงแบบเนื้อเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เฮ้ยมันดีมากๆเราขอชื่นชมอันนี้คือแบบ ตบมือให้จริงๆอันนี้คือ <laughs> อันนี้คือแบบใช่ คือเกินเกินเกินไปมากมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เราเคยคิดไว้ก็คือเราอยากเห็น moment ที่น้องโบมินเขาได้มีการแสดงอะไรอยากอยากอยากดูซีรีส์ที่น้องโบมินแสดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วใน เอ็ม วี นี้เราเห็นแล้วว่าน้องโบมินสามารถแสดงได้แสดงได้ดีมากๆด้วยนะคะคือเราเราอินจนเราน้ำตาไหลอะเข้าใจปะแต่ว่ามันไม่ได้แบบแค่ part ของน้องโบมินอย่างเดียวนะมันในส่วนของ part อื่นด้วยที่เป็นแบบเออของน้องแจฮยอนอย่างเงี้ยอะไรคือมันมันมันมีหลายเนื้อเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกแบบเออร้องไห้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้ใครที่ดูช่องเราดูคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยแล้วแบบไม่ได้เป็นติ่ง Golden Child อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ไปลองดู เอ็ม วี นิดนึงอะไรอย่างงี้อยากให้ได้แบบไปลองชม เอ็ม วี ของเขาว่าแบบเออมันเป็นยังไงอ่ะดูแค่ reaction ของเราเนาะใครที่แบบยังไม่ติ่งก็ลองไปดูจะโดนตกหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องนึงอะไรอย่างงี้นะเออลองไปดูกันหน่อยนะฮะสำหรับวิดีโอนี้กับการ reaction เพลง Burn It นะฮะของ Golden Child ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกันไปชมด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ของช่องเราด้วยนะฮะกดกระดิ่งกันด้วยเวลาเราอัพวิดีโอใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนเพื่อนๆกันนั่นเองคลิปวิดีโอนี้เราขอไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่ reaction หน้าหรือคลิปวิดีโอหน้าก็อย่าลืมที่จะดูด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย ขอดูอีกรอบนึงมัน อันนี้ไม่ดีแต่อีกอย่างหนึ่งคือชมแต่ เอ็ม วี อ่ะลืมชมว่าเพลงเขาดีมากเหมือนกันนะฮะไปบาย
더는 참을 수가 없을 것 같아.
나를 용서해 oh. 너를 향한 모든 날카로운 시선들.